เพราะทุกชีวิตต้องดิ้นรนต่อไปด้วยวิชาหัวใจกล้าแกร่ง บนโลกใบนี้ต้องสู้ด้วยลำแข้งด้วยศรัทธาที่แกร่งของครู ด้วยจิตอาสาทุ่มใจปอนปอนถึงจะเหนื่อยแค่ไหนก็สู้ ให้เยาวชนได้ศึกษาเรียนรู้คำว่าครูสู้ไม่เคยถอย ลำบากแค่ไหนครูก็ไม่เคยหวั่นแบ่งปันเพื่ออนาคต บุกป่าฝ่าฟันด้วยสองมือกำหนดจะชนบทหรือว่าบนดอย
ชีวิตครูบนเกาะนี่มันมันทำยังไงมันอยู่กันยังไงในฐานะที่เราเป็นครูคนหนึ่งอ่ะการสอนเนี่ยมันเหมือนกับการสร้างคนอะนะก็เลยอยากถามคุณครูว่ามาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยเราเห็นอะไรในพื้นที่เราเห็นเด็กๆเห็นชุมชนเห็นสังคมแล้วเราคิดว่าเราจะทำอะไรให้กับเด็กในพื้นที่ได้
ในสังคมของการเรียนรู้นะคะ คือยังมองได้ไม่กว้างเหมือนกับเด็กบนบนฝั่งนะคะ คือเด็กบนฝั่งเขาจะมีสังคมการเรียนรู้เนี่ยกว้างกว่าการประกอบอาชีพอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเขาเรียนรู้ไปอีกอีกมุมหนึ่ง
มันมันคนละมันคนละบริบทกัน
มันคนละบริบทกันค่ะ
อ่าอ่านึกออกแล้วถ้าคนบริบทอย่างนี้เนี่ยเห็นโอกาสของเด็กในเรื่องไหนบ้างที่แบบเราจะช่วยกันพัฒนาเด็กๆเหล่านี้ได้
อาชีพค่ะ
อาชีพเลย
ค่ะ
ความตั้งใจของเราในการที่จะมาทำอาชีพครู
ก็คือต้องการต้องการถ่ายทอดความรู้ที่เรามีประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาอยากให้เด็กได้รับรู้ว่ามันเป็นยังไงแบบเหมือนเหมือนเป็นวิชาแนะแนวอะค่ะอยู่ที่ว่าเด็กชอบอะไรมากกว่าเราจะเติมตรงนั้นเข้าไปในตามทางที่เขาสนใจอะค่ะ
อืม
ด้วยจิตอาสาทุ่มใจปอนปอนถึงจะเหนื่อยแค่ไหนก็สู้
ครับ
ให้เยาวชนได้ศึกษาเรียนรู้คำว่าครูสู้ไม่เคยถอย
นี่เนี่ย ออกจากหน้าโรงเรียนมาไม่กี่ก้าวเนี่ยถึงเลย
ชีวิตคนเกาะพีพีเขาจะเริ่มสามทุ่ม
ใช่ เริ่มสามทุ่ม คือ
เริ่มมีชีวิต
เริ่มมีชีวิตสามทุ่ม
อืม
สามทุ่มเริ่มนอนก็ตีสามตีสี่เพราะงั้นอ่า
แต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะไปสัมผัสวิถีชีวิตของเด็ก
ครับ
ว่าเขาทำอะไรบ้าง
อ่า
อ่า แล้วก็คุณครูได้ติดตามดูแลเด็กเหล่านี้ไหม
อ่าชัดเจนไหมอืม
เออ เออ
สนับสนุนโดย คุรุสภา สภาครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการ สกสค อาฮุเซนอันไหนลูกอันไหน อ๋ออันนี้ฮุเซนทำอันนี้ใครทำลูกอย่างเงี้ย อันนี้คุณแม่ใช่ไหมฮุเซนทำได้ไหมอย่างเงี้ย
ไม่ได้หัด
ไม่ได้หัดหัดแบบไหนแบบไหน เอามาดูดึงมาดึงมาดูดิ
ไม่เป็นนะลูก
ก็เก่งนะเด็กนะ มันมัน
มันก็จะอยู่ของเขาได้ฮะ
มันรู้ มันรู้มันรู้มันเข้าใจไงมันมีตั้งแต่ด้อยสุดจนถึงพัฒนาสุดเจริญสุดแล้วก็ศรีวิไลสุดมันก็อยู่ที่นี่หมดแหล่งท่องเที่ยวมีทุกชาติ ทุกภาษาทุกวัฒนธรรม มาผสมอยู่แล้วเด็กมันสามารถมันสามารถสื่อสารได้มันดำรงชีวิตได้ถ้าเขาหนักแน่นในตรงนี้เรียนรู้อย่างเป็นธรรมชาติหรือว่ามีช่องทางที่เขาแบบว่าเขาสามารถ control ตัวเองได้ ใช่ไหมฮะโดยเข้าใจความความแตกต่างโดยเข้าใจ สภาพของการท่องเที่ยวสภาพบริบทของตัวเองไม่หลงระเริงไปกับมันอ่ะ อันนี้ อันนี้ผมว่า สุดยอด
บุกป่าฝ่าฟันด้วยสองมือกำหนดจะชนบท
ตอนนี้ค่ะบ้านไข่ดำค่ะ
เอ้ยแล้วเขานั่งนั่งนั่งเรียงคิวเรียงคิวเรียงคิวใครอยากใครอยากสักน้องปอสักไหม เพนเพนสักไหม
สร้างศิลปะด้วยสองมือน้อย
แล้วลูกๆได้ได้ศิลปะพวกนี้มาจากไหน
<laughs> เพราะว่าที่ร้านได้เปิด สักเปิดเพลแล้วเขาก็เห็นมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
อืม
คือเขาจะหัดมาตั้งแต่เด็กๆเขาจะหัดวาดรูปเขาจะดูตาม
สาวกโคโลชนอ่า
สติ๊กเอาไปไหม อะไรมันมันมันแทบจะล้ำหน้าแล้วนะนี่
บอกแค่ดอยด้วย นะนี่ลุ้นลุ้นไข่ดำ กลัวกลัวไม่เหมือนกู
มีคาบแก้วด้วย <laughs> อ่า เออใช้ได้ท่านวอเนี่ย
เฮ้ยไข่ดำแล้วจมูกลุงไปไหนอะ
<laughs>
ฮะจมูกลุงไปไหนลูก
พร้อมยังครับ ไป อยู่นี่อยู่นี่นี่ ชนะนะลูกนะเวียงอ่าอ่ะ โอ้ โอ้ เอาเยอะเยอะเออเออ เล่นเอ้ย พอครับ เด็กเด็กพวกนี้เนี่ยถูกฝึกมายังไงเขาหัดมายังไง
ก็จะมีคุณครูพละศึกษา
อ่า ครับ
สอนเบสิกแม่ไม้มวยไทยให้ฮะ ครับ
อืม
แล้วก็สอนกติกากฎกติกามารยาทให้
ครับ
แกก็ฝึกกันมาฮะแล้วก็เติมมุกให้เล็กน้อยว่านี่คือการแสดง
อืม เติมด้วย เออนี่การแสดง
ต้องต้องยังไงจึงจะ
อืม
กลมกลืนและแนบเนียน
เออเออแต่วันนี้ชกได้เนียนดีเนาะเออ
อืม
วันนี้ก็
สนุกสนุกสนาน
นี่ขนาดเป่าคาถาแล้วนะ
ฝีมือ ฮะ
เป่าคาถานานแล้ว
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอาคู่เราเจอกันพรุ่งนี้พี่ ยัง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 แค้นอยู่ใช่ไหม
ล้างตาล้างตา
เดิมพันให้สูงกว่าเดิมไหม
เอาได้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  <laughs> น้องปอยิ้มเลย สนับสนุนโดยคุรุสภาสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการสกสค สองคนนี้ชื่ออะไร เด็กชายจิตเด็กชายจี รอด้วยรอด้วย นะ ได้มาแล้วเสบียงได้มาแล้วกำลังไปบ้านเลยชิบหลี สบายกว่าคุณผู้ชม เพราะเรามีโอกาสขึ้นเขาต้องสองกิโลเนี่ย ดูน้องปอสิ เยิ้มเลย <laughs> โอ้ย เลือกผิดจริงๆเส้นทางเนี่ย <laughs> มาเลยครับท่านผู้ชมครับ สงสารคุณผู้ชนจริงๆ <laughs> สงสารคุณผู้ชนกับทีมงาน <laughs> เราได้กินข้าวเหนียวไก่อาหารเช้า
สวัสดีครับสวัสดีลูก ท่านผู้ชมครับ วันนี้ทีมของเราแยกเป็นสองสาย สายหนึ่งเนี่ย แปะ จะขึ้นไปที่วิวพอยต์สำหรับสายเราเนี่ยก็จะตามไปดู บ้านเด็ก วิถีชีวิตตอนเช้า ของเกาะพีพีว่าเขาอยู่กันแบบไหน
นี่แหละฮะ ถุงที่เห็นคือข้าวเหนียวไก่ทอด
นี่เป็นพี่น้องมุสลิมของเราที่ ทำอาหารเช้าบริการทั้งประชาชนทั้งเด็กนักเรียนของเรามาถึงก็หิ้วกันไป ข้าวเหนียว ห่อหนึ่งไก่ทอดชิ้นหนึ่ง อยู่ เป็นหมู่บ้านของพี่น้องในดั้งเดิมที่เกาะพีพีเขาจะอยู่กันบนบนเขาแล้ว จักรยานที่เราเห็นเนี่ยนะครับเยอะแยะมากมายเนี่ยเป็นของพี่น้องที่อยู่ข้างบน <coughs> เวลาลงมาก็เอารถไปใช้ เสร็จแล้วก็จอด ไว้ที่นี่ไม่มีการหาย เพื่อที่จะ ต้องเดินขึ้นเขา โอ้ นี่เป็นวิถี ชีวิตอีกแบบหนึ่ง ระยะทางสังเกตนะครับ จะเห็นเด็กนักเรียนของเราทยอยไป บ้างกับผู้ปกครองไปส่งบ้างก็ไปด้วยตัวของเขาเอง เดินมั่งปั่นจักรยานมั่ง เส้นทาง ของเกาะพีพี นี่เป็นครั้งแรกที่เพิ่งขึ้นมาหมู่บ้าน ของเด็กนักเรียนนะครับ นี่เราพูดได้เลยไหมว่าส่วนใหญ่เด็กนักเรียนจะอยู่บนเขา
อยู่ครับอยู่บนภูเขา
อืม
เป็นหมู่บ้านสึนามิฮะ หมู่บ้านสึนามิ
อ๋อ
ครับ
หมู่บ้านสึนามิหมายถึงว่าที่ เขาอพยพมา จากข้างล่างหรือว่าเดิมอยู่แล้ว
ที่ เป็นบ้านที่รัฐจัดให้ผู้ที่ประสบภัยสึนามิ
ครับ
ที่มีถิ่นฐานอยู่เดิมก่อนเกิดสึนามินะฮะ
อืม
จะได้รับการจัดสรรบ้าน คนละหนึ่งหลัง
อืม
อยู่บนยอดเขาลูกนี้ฮะ
อ๋อ เอ๊ะ ประเดี๋ยวขากลับเนี่ย เรามีรถ มารับได้ไหม
เดี๋ยว
โอ้ นี่นี่บ้านผู้ปกครองนักเรียนนะครับเป็นบ้านที่ทางราชการจัดสรรให้ แล้วก็เด็กๆของเราก็จะอยู่กันที่นี่เป็นส่วนใหญ่ อ๋อมีมีข้าวแกงด้วย ตอนเช้าไปส่งลูกยังไง
ส่งด้วยมอเตอร์ไซค์
อ๋อแล้ว ตอนเย็น
ตอนเย็นก็ไปรับ กับมอเตอร์ไซค์อีกที
อืม
ส่งทางนี้แล้วก็
เห็นไหมเขาเขาให้ขึ้นมาอยู่บนสวรรค์ก็เลยลำบากหน่อย
ไม่บางทีก็พ่อเขาไปรับทางนี้เลยหลังโรงเรียน
อ๋อมีทาง
มีทางด้วย
เป็นไงมั่งคุณแม่อยู่ที่นี่มีความสุขดีไหม
ก็โอเคค่ะ
อืมพอดีเลยครับท่านผู้ชมกำลังมาหิวหิว
ไก่ขนมจีน
แต่เราก็คงต้องเดินทางต่อเพราะว่าประเดี๋ยว คณะหนึ่งยังคอยอยู่ที่โรงเรียน ด้านโน้นจะเป็นเวิ้งเวิ้งอ่าวของเกาะพีพีนะครับ เราขึ้นมา
มาเลยขึ้นมาเลยโอ้ยสงสารคนแก่จริงเลย มันเข้าทั้งสองฝั่งใช่ไหมใช่ดิ ฝั่งนี้ก็เข้าฝั่งนี้ก็เข้าใช่ไหม นะ ก็เดี๋ยวเราพักผ่อน ทานข้าวเช้าบนจุดชมวิวที่เรามองเห็น มรกตแห่งอันดามัน หมู่เกาะพีพี The Beach ก็เดี๋ยวสักครู่นะครับเราก็จะลงไปข้างล่างเพื่อไปสมทบ แล้วก็ ไปดูกระบวนการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนพร้อมกับครูศักดิ์ นะครับ ตอนนี้ไม่ไหวนะขอพักก่อนครึ่งชั่วโมงก็ไม่ไหว
จุดจุดเมื่อวาน
เออ นู่นไง
เมื่อวานไปนู่นใช่ไหม
อ่านั่นนั่นนั่นพีพีเลเนี่ยพีพีเลพีพีเลมายานะพีพีเลอันนี้คือพีพีดอน
ขาเราไหม กินข้าวชมวิว กินข้าวชมวิวขาไหม ขาไหม กินยาเราเลย กินยาเราเลย
เรือนะ เหรอ เนี่ยแต่ว่าถ่ายน้ำไม่ ของเราเนี่ย คนในหมู่บ้านนี่แหละ
ตายกับสึนามิไง
ก็หลุมศพ ของ
ใช่ใช่เด็กศพเด็กศพเด็ก
ของของ ศพเด็กที่ตายจากสึนามิ
นั่นปีเดียวครับปีเดียวนะ
ทีมของลุงคุณลุงบุญมีทุกคนจะขึ้นมาที่หมู่บ้านสึนามิแล้ว ทูสกุล อืม
ลบโรงเรียน
ลบโรงเรียน ถามหน่อยอีกอีกไกลไหมถึงโรงเรียน
ไม่ไกลนะ
ไม่ไกลแล้วใช่ไหม
อีกสองชั่วโมงเดินถึง
เอ๊ะลุงทินหนีไหมลุงทินแก่ๆเนี่ยพาเขาเดินอ้อมไม่ไหวหรอก เอาตรงๆถึงโรงเรียนไว
อ๋อห้านาที
ๆได้ไหมห้านาทีใช่ไหม ห้านาทีนะ
ถึงบ้านผมนะไม่ใช่ถึงบ้านผม
มีเหรอบ้านมีเหรอ
ไม่ใช่ถึงโรงเรียน
เหรอ ชิบหายแล้ว
เอ๊ะตรงนี้ดีกว่า
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไอ้เซน ดู กวนกวนกวน
ไม่เอาไม่มีอะไรให้เขา
มีตังค์ไหมล่ะ
เขาจะไปแล้ว
นะ
เขาจะไปแล้วเขาไปบิณฑบาต
เออ เนี่ยเล่าเล่าสิ หลวงพ่อนี่ตั้งแต่ตั้งแต่สึนามิใช่ไหม ช่วงสึนามิเขาก็บวชเลยเป็นเป็นเป็นฝรั่งใช่ไหม
คนนั้นก็ไปลำลึกเรือมิ
อ๋อไปรำลึกสึนามิ ฮะ ฮะ นี่อะไร
วันนี้วันนี้ทำกิจกรรมอะไรลูก อืม คนนี้ดื่มหลอดเดียวคนนี้ทำไมสองหลอดล่ะ
เขาหยิบหลอดเกิน
นี่ นี่นี่นักมวยของเราเมื่อคืน อ่า ลุงลุงเป็นพี่เลี้ยงให้มาถอดมงคล อ่านี่เป็นกิจกรรมตอนเช้าของนักเรียนโรงเรียนบ้านเกาะพีพีนะครับ เช้าก็เข้าแถวเคารพธงชาติแล้วก็สวดมนต์ทั้งไทยพุทธ แล้วก็ สวดบททางศาสนาของอิสลามนะครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัรเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิเยามิดดีน
อนุบาลใช่ไหม